สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเราครับ
ดีค่ะ
กับผมเด็กชายทศภาคลีโมครับ
และดิฉันนางสาวพยาสารรัตน์ค่ะ
พวกเรานะครับเป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนบุญจิตวิทยาครับ
ค่ะ โรงเรียนบุญจิตวิทยาของเรานะคะ เดิมชื่อโรงเรียนอนุบาลบุญจิตวิทยาค่ะ ตั้งอยู่ที่ สิบสอง นะคะ หมู่ สอง ตำบลทุ่งสุขะ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยมีนางชวากันทองนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนและดรจากกิจกันทองเป็นผู้รับใบอนุญาตค่ะ
ประวัติของเทศบาลนครแหลมฉบังนะครับ จากบันทึกหลักการประกอบร่างของพระกฤษฎีกา จัดตั้งให้เทศบาลตำบลนครแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ให้เหตุผลว่าพื้นที่ในตำบลทุ่งสุขา และพื้นที่ในในบางส่วนของตำบลสุรศักดิ์ ตำบลหนองขาม ตำบลบึง และตำบลและอำเภอศรีราชา และพื้นที่บางส่วนเป็นพื้นที่น้ำลึก เป็นท่าเรืออันพาณิชย์หลักของประเทศ ตลอดจนเป็นเขตพัฒนาอุตสาหกรรมและศูนย์พาณิชยกรรม เพื่อการส่งออกตามโครงการพื้นพัฒนาพื้นที่บริเวณชายฝั่งตะวันออก แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สมควรจัดตั้งให้ท้องถิ่นในเขตดังกล่าวเป็นเทศบาลตำบลแหลมฉบัง ด้วยการยกระดับฐานะพื้นที่บางส่วนของสุขาภิบาลอ่าวอุดม อำเภอศรีราชา และพื้นที่บางส่วนของสุขาภิบาลบางละมุง อำเภอบางละมุง ขึ้นเป็นเขตเทศบาล เพื่อให้เป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทำหน้าที่ควบคุม และบังคับใช้แผนพัฒนาเมือง ตลอดจนเป็นหน่วยงานที่จะให้บริการสังคม แก่ชุมชนและการดำเนินงานกิจการของอุตสาหกรรมต่างๆ กับให้ประชาชนได้ปกครองดูแลทำนุบำรุงพื้นที่และท้องถิ่นของตนครับ
ค่ะ หลังจากที่เราฟังประวัติของโรงเรียนไปแล้วนะคะ เรามาฟังจุดประสงค์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไทยนานเพชรพายงามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสิริการจันทสอนค่ะ
วันนี้นะคะ เรามาบำเพ็ญประโยชน์กันที่ทะเลแหลมฉบังค่ะ จุดประสงค์ที่เรามาบำเพ็ญประโยชน์ที่ทะเลแหลมฉบังนะคะ หนึ่ง ส่งเสริมให้ทุกคนมีจิตสาธารณะค่ะ สอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ สาม ส่งเสริมให้ทุกคนนะคะ มีความรักและความสามัคคีกันในหมู่คณะค่ะ สี่ ช่วยให้ชุมชนสะอาดและอยู่กับเราไปเนิ่นนานค่ะ
ห้า ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนรู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนค่ะ หก ปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่นักเรียนทุกๆคนค่ะ เจ็ด ส่งเสริมให้นักเรียนทุกๆคนรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะ และ แปด อย่างสุดท้ายนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันในชุมชนของเราอย่างสงบสุขค่ะ
ต่อไปนะคะ เราไปฟังพระราชกรณียกิจของพ่อหลวงรเก้ากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาแก่นจันทร์ค่ะ
ดิฉันชื่อหญิงภัทรธิดาหารยิ่งค่ะ จากที่เราได้ฟังจุดประสงค์กันไปแล้วนะคะ งั้นเรามาฟังพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกันเลยค่ะ ในด้านของการเกษตรนะคะ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมการทำการเกษตรกันค่ะ จึงได้มีการทำนุบำรุงให้เกษตรกรรมเนี่ยมีความพัฒนาก้าวหน้าค่ะ โดยพระองค์นะคะได้รับสั่งให้ชาวเขาเนี่ยได้ปลูก พืชเมืองหนาวแทนการปลูกฝิ่นค่ะ เพื่อเป็นการให้เยาวชนหรือประชาชนนะคะ ห่างไกลจากการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสุดหล่อของเราชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อชื่อชื่อเบนครับ ชื่อบอมครับ ชื่อแม็กครับ ชื่อเป้ครับ ชื่อออฟครับ ชื่อโอครับ ชื่อเพชรครับ ชื่อโก้ครับ กำลังเที่ยวโลก
วันนี้เพื่อนๆมาทำอะไรกันคะ
มาเก็บเก็บขยะ
ความรู้สึกของเพื่อนที่มาบำเพ็ญประโยชน์กันเลยค่ะ เดินตามมาเลยค่ะ
เพื่อนเพื่อนๆทุกคนนะคะกำลังเก็บขยะอย่างมีความสุขมากเลยค่ะ
งั้นเรามาฟังความรู้สึกของเพื่อนที่มาบำเพ็ญประโยชน์กันเลยค่ะ เดินตามมาเลยค่ะ
เพื่อนเพื่อนๆทุกคนนะคะกำลังเก็บขยะอย่างมี
งั้นเรามาฟังความรู้สึกของเพื่อนที่มาบำเพ็ญประโยชน์กันเลยค่ะ เดินตามมาเลยค่ะ
เพื่อนเพื่อนๆทุกคนนะคะกำลังเก็บขยะอย่างมีความสุขมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยนะคะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนภัสสรแตงไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงประภัสสรโชติศรีวิชาค่ะ
มีความรู้สึกยังไงกับการมาบำเพ็ญประโยชน์ที่นี่คะ
รู้สึกว่าเรามาช่วยเขาทำความสะอาดในส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ก็รู้สึกว่าทำให้ขยะนะคะ ในสิ่งรอบตัวเรามันรู้สึกหายไปค่ะ แล้วทำให้แบบว่ามันปลอดโปร่งมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวพิญพรเทศยงค่ะ
มีความรู้สึกยังไงกับการมาบำเพ็ญประโยชน์ที่นี่คะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่จะได้เก็บขยะในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่อนภธิดาบัวลบค่ะ
ชื่อชนิชดาลา เริ่มบำเพ็ญประโยชน์มาตั้งแต่ตรงไหนคะ
บริเวณโซน ข้างหน้าตลาดตรงตลาด
มีความรู้สึกยังไงกับการมาบำเพ็ญประโยชน์ที่นี่คะ
รู้สึกดีมากที่ได้มาทำความดีแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ทำให้เราได้
แล้วมีการวางแผนทำความดีอะไรอีกไหมคะ นอกจากมาเก็บขยะ ก็ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ โอเคค่ะ
흐르는 저 하늘을 물어채는 범처럼 태산에 날아들어 숨어드는 새처럼 동산을 뛰고 뛰어가는 강아지처럼 온 산에 풍물 막을 내리네. 바람은 지친 끝에 밤에 몸을 이네. 별빛은 아득하니 은하수를 내리네. 차가운 밤하늘에 세상이 젖어가네. 그리워 홀로 타령을 하자. 흘러가라 사랑 사랑아 덧없이 피고 떨어지는 꽃송아 해달우나 가라 가라가 눈물에 떨어진 별을 헤매. 푸른 달아 오랜 고운 내 달아 빛이 내 손에 내려다오. 은색 소매 내 곁에 두른 채로 한 번만 타는 입을 죽여다오.